สองหนึ่ง
ความสุข ของร้อยเดียวครับ ออกไปอีกแล้วเป็นเทรลเลอร์นี่เย็นแล้วนะครับจะทุ่มหนึ่งแล้ว นะครับวันนี้ก็เหนื่อยกัน หกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งเหนื่อยกันทั้งวันแล้วก็น้องๆก็ยังลุยกันอยู่ครับมีคนทั้งทำโอแล้วก็กะดึกที่เริ่มจะเข้ากะแล้วนะครับ ก็ยังบู๊กันอยู่นะครับนี่หกโมงครึ่งแล้วนะครับ มีทั้งทำโอและกะดึกทีนี้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า วันนี้นะครับความสุขของร้อยเดียวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญว่า ออกรถร้อยเดียว หรือว่าเงินร้อยเดียวหรอก มันสำคัญที่ลูกค้านะวันนี้เชื่อมั่นและเขาดีใจ ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยมันร้อยเดียวจริงใช่ไหมมันไม่ยุ่งยากใช่ไหมมันจบชัวร์ใช่ไหมมันได้รถใช่ไหมมันได้รถที่ตามต้องการใช่ไหมแล้วที่สำคัญเนี่ย มันได้รถที่ดีใช่ไหม ผมตอบเลยครับ ว่ามันคือใช่ครับ ผมตอบเสียงดังๆได้เลยครับว่ามันใช่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะทุกคันนะครับ ก็สภาพของตี๋โรจนะหรือตี๋ร้อยเดียวก็เป็นเงี้ยพี่ มอมแมมเลอะเทอะทั้งวันผมไม่ได้กลัวเลยครับที่มันจะมอมแมมเลอะเทอะ เพราะผมบอกแล้วชีวิตผมตั้งแต่ตอนเกิดมาเนี่ยชุดเดียวผมยังใส่ป หนึ่งถึงป สี่ได้ แล้ววันนี้ผมเข้าใจว่าคนที่อยากมีรถอะครับ หนึ่งเราเราอยากได้อะไรที่มันชัดเจนมันเข้าใจเข้าถึง เพราะตอนผมซื้อรถครั้งแรกผมก็ซื้อรถมือสองผมก็อยากได้อะไรที่เฮ้ยมันชัวร์ใช่ไหมพี่มันได้ใช่ไหมมันง่ายใช่ไหมมันไม่วุ่นวายใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ครับ ผมมีความเป็นมืออาชีพพอแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ แล้วที่สำคัญเนี่ย ร้อยเดียวเนี่ยครับมันคือสโลแกน มันคือนิยามของเราแล้วเราทำได้จริงลูกค้าส่วนใหญ่พี่จะได้รถอะไรฮะพี่อยากได้รถซิ่งรถใช้รถเดิมพี่ครับตอนนี้สต็อกไปถึงหกร้อยจะเจ็ดร้อยคันแล้วพี่เราทำงานทั้งกลางวันกลางคืน วิ่งตลอดส่งไม่หยุดแล้วผมอยู่เองเลยผมย้ายมาทำงานที่นี่แล้วผมก็ทำจริงใครมาลูกค้ามานะครับใน F ทรง เอ ตีถามได้มาเจอผมในสภาพคนทำงานจริงเนี่ยครับรถที่อยู่ฝั่งคุณภาพพี่ก็เห็นสวยงามคือรถมันต้องสวยอ่ะคือผมไม่ปล่อยคือไม่ใช่ว่าร้อยเดียวแล้วแบบเอ้ยเอาไปเถอะร้อยเดียวพี่เอาอะไรนักหนา พี่ครับแม้กระทั่งลูกน้องผมผมยังไม่ได้ให้พูดคำนี้เลยทำไมเขาไม่พูดพี่ เพราะงานที่เขาทำอ่ะพี่ คนเราอ่ะ ถ้าบอกว่าเอ้ยคุณจะให้ทำของดีทำงานหนักมาก แต่มีรายได้น้อยมาก ใครจะทำพี่ เขาก็ทำแบบแต่ผม ผมให้ความสุขตั้งแต่ลูกค้าจนถึงน้องๆทุกคนที่เป็นพนักงานด้วยกันเนี่ยเขาก็ต้องมีความสุขมีชีวิตที่ดี นะครับฉะนั้นวันนี้ผมกล้ารับประกันตรงนี้ครั้งว่าร้อยหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าเข้าใจลูกค้าสบายใจได้ครับวันนี้ตี๋ร้อยเดียวหรือตี๋โรจนะ confirm ตรงนี้ให้ว่าคำว่าร้อยเดียวเนี่ย มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงว่าเออหนึ่งมันใช่ครับมันจบได้จริงมันไม่ยุ่งยากมันไม่วุ่นวายมันไม่ต้องมาดูรถ มันซื้อออนไลน์ได้แล้วมันได้รถตรงสเปคแล้วที่สำคัญเนี่ย พี่จะซื้อกับใครก็ช่างมันได้คุยกับไอ้ตี๋โรจนะในกรณีที่มันมีปัญหาหรือมันไม่ตรงปกไม่ตรงใจหรือ เงื่อนไขมันช้าหรืออนุมัติช้าพี่ก็ทัก Facebook มาหาผมนะครับหรือ message ทุกคนคุยกับผมได้หมดเลยนี่คือสิ่งที่ ไม่ปิดกั้นเลยพี่แล้วเพื่อความสบายใจสิ่งนี้เราเปิดเพื่อความสบายใจเลยว่าไอ้เซลล์น้องๆเซลล์เนี่ยมันจะออกมันจะไปไหนยังไงผมก็อยู่ผมอยู่อยู่ดูแลอยู่รับผิดชอบ นะครับแล้วก็อยู่ทำให้คำว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมาก และทำได้จริงแล้วที่สำคัญเนี่ยผมบอกแล้ว ทำไมผมทำได้แล้วตอนนี้ลูกค้าชื่นชอบ ใช้คำว่าชื่นชอบเลยนะครับแล้วก็มาซื้อจริง ที่ผมคงไม่มาแบบเข็นรถขึ้นถ่ายคอนเทนต์ถ่ายอะไรอย่างนี้ไม่รู้จะมีบ่อยๆแล้วถ้าไม่จริงผมก็ไม่รู้จะไปซื้อเทรลเลอร์มาจากตอนแรก เทรลเลอร์คือไม่ใช่สไลด์นะพี่เทรลเลอร์ที่ขนรถเนี่ยจากมีสามคันตอนนี้ต้องมีสี่คันแล้วเพื่อที่จะเอาไปส่งลูกค้าไปทีละสามคันไปทางเดียวกันเงี้ยพี่สไลด์เนี่ยก็ต้องเป็นสามคันแล้วจากที่มีอยู่ก็ต้องต่อเพิ่มอีก เพราะว่าร้อยเดียวเนี่ยผม training อบรมเด็ก สอนกับมือทุกคนว่าหนึ่ง เราต้องทำให้ให้ลูกค้าเชื่อว่า ผมบอกว่าถ้าผมเป็นลูกค้าเองอ่ะผมก็ต้องรู้สึกว่าหนึ่งมันง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วมันจบจริงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีความชัดเจนตรงไปตรงมาเรื่องของสินค้าไม่ใช่ร้อยหนึ่งบอกเออพี่ร้อยหนึ่งพี่ก็เอาไปเหอะสภาพนี้ ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ พี่ครับ พี่รู้ไหมว่าทำไมผมไม่เหนื่อยครับพี่พี่ลูกค้าทุกท่าน ผมจะเหนื่อยได้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าในข้อความผมอะครับ ลูกค้าทักกลับมารับรถแล้วคุณตีขอบคุณมากเลยอะได้รถดีค่ะคุณตีขอบคุณมากคุณตีขอบคุณนู่นคุณตีขอบคุณนี่ พี่เชื่อไหมครับ มันมีแต่คำว่าขอบคุณ มันโคตรเป็นกำลังใจที่ผมทำงานหนักมากแล้วก็มาทำงาน ผมไปใส่บาตรเช้าไปเลี้ยงอาหารสุนัขนะครับ นะครับไปทำบุญทำอะไรทุกอย่างเช้าแล้วผมก็มาประชุมที่โรงงานเนี่ยแปดโมงครึ่งทันทุกวันเลยเหมือนพนักงานคนหนึ่งแล้วก็อยู่จนกะมืดมาทำงานแล้วก็อยู่ต่อปัญหาเขาว่าวันนี้เราผลิตกะเช้ามีอะไรที่ค้างอยู่บ้างก็ต้องมาประชุมสรุปกับผู้จัดการกะดึกต่อเพื่อต่องานออกมาเนี่ยครับเนี่ยเขาก็เริ่มงานกันอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันมีปัญหานะครับไม่ให้มีปัญหาคือให้สินค้าเนี่ยมันออกมาในมาตรฐานเดียวกันเพราะเช้ามาผมก็ต้องมาดูแล้วว่าสินค้ามาตรฐานเนี่ยน้อง คิว ซี เหมือนที่ผมบอกก็เนี่ยฮะก็ต้องเช็คอย่างจริงจัง เช็คแบบจริงๆจังๆนะครับไม่ได้แบบเอ้ยปล่อยผ่านตรวจจริงแล้ว คิว ซี ทำไมผมเอาเป็นผู้หญิงเพราะผู้หญิงเขาละเอียดครับ คิว ซี สี่ท่านเป็นผู้หญิงหมด นะครับและผมรับคนมีประสบการณ์ผมไม่รับวัยรุ่นด้วยที่ดูฮะรับคนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาเขาจัดปัญหาไม่พงไม่ผ่านโรงงานก็ต้องยอมรับไม่ต้องก็เอาไปแก้ไขไม่เถียงกันฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่าคำว่าร้อยหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยออกรถร้อยหนึ่งเพราะลูกค้ากล้าพูดเยอะโอ้พี่ร้อยหนึ่งผมก็จ่ายได้ผมได้รถคันนี้แต่ในความรู้สึกอะพี่เนี่ยอย่างคันนี้พี่ก็จ่ายมาร้อยหนึ่ง แต่ในความรู้สึกอะร้อยหนึ่งอะ ผมจะสื่ออย่างนี้ตรงๆเลยครับ ร้อยหนึ่งแล้วเราได้เหมือนคนอื่น มันก็ไม่เท่าไหร่แต่วันนี้ที่นี่ร้อยหนึ่งเราได้ดีกว่าคนอื่น ได้มากกว่าคนอื่น ที่สำคัญนะพี่ความรู้สึกที่ผมพูดอะ พี่รับรู้ได้ไงครับ ลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปเขารับรู้ได้จริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ผมมี เอฟ ซี มาจากไกลมากอีสานเหนือใต้มาไกลมากที่มาซื้อมาอะไรแล้วก็ไลน์มาบอกทั้งพูดตรงนะพี่ขอเบอร์ผมไปเองมั่งทั้งข้อความมั่งมาบอกว่าได้ของจริงตรงปกจริง นะครับผมขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆครับแล้ววันนี้ผมการันตีครั้งหนึ่งคำว่าร้อยเดียวสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่านี่แหละครับมันคือความสุขที่มันไม่ได้ยุ่งยาก เราไม่ได้โจทย์ว่าแค่ว่าตี๋ร้อยเดียวแต่ความหมายของตี๋ร้อยเดียวคือพี่ครับมันออกได้ง่ายมันจบ พี่ได้รถเหมือนคนอื่นเพราะตอนผมจะซื้อรถอ่ะ ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ พนักงานผมทำงานเงินเดือนแค่เดือนละ เก้าพัน กว่าบาทผมซื้อรถมือสองเหมือนกันผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยรถอ่ะผมอยากได้มาแล้วผมไม่ต้องซ่อม เออผมจ่ายค่างวดอย่างเดียวผมสามารถไปเที่ยวได้ไปกับเพื่อนได้ผมมีเงินเหลือเติมน้ำมันเหลือกินเหลือใช้ ผมจ่ายค่างวด นะครับแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เสียเปรียบได้ค่างวดที่มันไม่แพงกว่าชาวบ้านเขา เผลอๆนะครับต้องบอกว่าที่เนี่ยลูกค้าทุกคนเปรียบเทียบแล้วได้ค่างวดที่ถูกกว่าก็ด้วยที่ว่าเราเป็น dealer ไซส์ใหญ่ก็เอาเป็นว่าติดหนึ่งในสิบของประเทศแล้วกันแต่เราไม่ต้องคงไม่ต้องเอ่ยอันดับอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องได้แคมเปญหรือเงื่อนไขเนี่ยที่มาให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างดีลูกค้าที่ติดปัญหาจากหลายๆที่มาซื้อแล้วก็ยังจบที่ร้อยเดียวเขาก็ถามเออทำไมทำจบเราก็บอกเขาว่าอ๋อด้วยเงื่อนไขที่เราได้มาเนี่ยมันก็ต้องมีความพิเศษหน่อยเหมือนกับ volume เราเยอะคำว่า volume คือจำนวนขายเราเยอะ เราก็ต้องได้เงื่อนไขที่แบบมาบริการลูกค้าที่ดีกว่าที่อื่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องอธิบายแบบนี้และที่สำคัญเนี่ย นี่ ความหมายของร้อยเดียววันนี้ผมอธิบายแล้วนิยามมันจะชัดเลยลูกค้าทุกคนต้องเข้าถึงได้ นะครับลูกค้าทุกคนต้องเข้าถึงได้ ลูกค้าทุกคนต้องได้สินค้าที่ดีนะครับแล้วก็ดีเกินความคาดหมายนะครับไม่ยุ่งยากง่ายนะครับแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับแล้วที่สำคัญกล้ารับประกัน นะครับไม่มีทิ้ง นะครับห้าข้อนี้มันคือความหมายของนิยามคำว่าร้อยเดียวครับ ส่งความสุขไม่หยุดครับ และไม่เหนื่อยเพราะกำลังใจจากพี่ๆทุกท่านขอบคุณจากใจจริงครับ ยังทำงานกันอยู่ครับพี่สบายใจได้ครับผมส่งทันแน่นอน วันพรุ่งนี้วันที่สิบสองสิงหา สามสิบเจ็ดคันที่จะต้องปล่อย ทุกคันต้องได้คุณภาพที่ดีแล้วลูกค้ามีความสุขทุกคนครับ รอยยิ้มและความสุขสำคัญเสมอครับ